คือมันทำงานวันที่6ในเวลาเที่ยงคืนนาที ใครวะ หน้าเหมือนเฟรดดี้เลย เป็นพี่น้องกันหรือเปล่าวะ ต้องฆ่ายามเวรเดอ เฮ้ยไม่เจอเขาจะฆ่าเหรอ ปก ทำอะไรน่ะต้องฆ่ายามเวรเงียบไปเลย ทำไมล่ะหน้าที่ของเราคือฆ่ายามเวรทุกคนนะเฟรดดี้ ก็ใช่แต่ไม่ใช่คนนี้แม้ว่าเป็นคนดีเขาไม่ใช่คนที่ฆ่าพวกเราในตอนนั้น เข้าใจด้วยนะ เฮ้ย นี่นายคนบ้านเริ่มแต่ตอนไหนเนี่ย ส่วนนาย อะไร นี่คุณมาเล่นซ่อนแอบกันเถอะ เล่นซ่อนแอบเหรอ ก็เล่นเฟรดดี้ก็มาเล่นด้วยสิเล่นกันเยอะสนุกดีนะ ฉันเล่นได้เหรอ ได้สิ เอาละนะ ใครแปลกประหลาดเต้น ผมต้องเป็นคนหาสินะครับ แหมเสียดายเบาๆนะครับเนี่ย หยาบคายที่สุด ดูเหมือนนะสิ ดูข่าวในชิก้าเยอะเลย งั้นเริ่มนะครับ เดี๋ยวผมจะนับ1 ถึง 10แต่ทุกคนไปซ่อนนะครับ1 2ผมจะหาคนที่เจอนะครับ คุณไม้ ออกมาตั้งนานแล้ว ยังหาที่ซ่อนไม่ได้เลย บ้าจริง เฟรดดี้ เงียบไว้ เดี๋ยววันนี้ก็ได้ยินหรอก เฮ้ยคุณไม้คงไม่อยู่แถวนี้หรอก ไปหาที่อื่นดีกว่า ไปแล้วสินะ นายก็ไปฉันได้แล้ว ไป อีกแค่2 คืนนายก็จะไปแล้วสินะ ก็มันช่วยไม่ได้นี่ ฉันมันก็แค่ลูกจ้าง นายจ้างสั่งทำให้ทำอะไร ฉันก็ต้องทำตาม ฉันขัดนายจ้างไม่ได้หรอกนะ เฟรดดี้ รู้สึกเหมือนได้ยินเสียงใครกันนะ อี เจอตัวทั้งสองคนแล้ว มันมีช่องตอนนี้เหรอวะ นายหาคนอื่นครบแล้วเหรอบอนนี่ เปล่าแล้วครับ ผมเจอผู้คุมเป็นกลุ่มแรกน่ะ ส่วนทุกคนผมรู้ที่ซ่อนเขาหมดแล้วล่ะว่าเขาจะซ่อนที่ไหนกัน ไมค์นายกลับไปรอที่ห้องทำงานก่อนนะ เดี๋ยวฉันกับบอนนี่จะช่วยตามหาคนอื่นเอง ครับ เดี๋ยวถ้าผมเจอทุกคนแล้วจะเรียกไปหานะครับ นายต้องการอะไร บอนนี่ พูดอะไรนะครับ ผมก็แค่บังเอิญมาเจอคุณกับคุณไม้เท่านั้นเอง บอกมา นายต้องการอะไร ฉันรู้นิสัยนายดีนะ ของที่ฉันอยากได้นะ ไม่ว่ายังไงฉันก็จะต้องได้ ถึงแม้ต้องตัดเพื่อนก็ตาม แม้ก็สมเป็นนายดีนี่ ไม่เปลี่ยนไปจากเดิมเลยนะ ขอรับเป็นคำชมแล้วกันนะครับ แต่ยังไง ฉันไม่ยกนายไม้ให้นายเด็ดขาด คือนายทำอะไรไหมแล้วก็ หน้าของนายได้หายไปอีกรอบแน่ งั้นผมขอรับเป็นคำท้านะครับ ท่านี้ทุกคนก็พร้อมแล้วสินะ คุณไม้ผมมีอะไรจะถามหน่อยนะ ระหว่างผมกับเฟรดดี้ คุณไม้ชอบใครมากกว่ากันล่ะครับ ถ้าให้เลือกว่าชอบใครระหว่างนายกับเฟรดดี้ ฉันว่า ฉันชอบนายมากกว่านะ บอนนี่ ไม่จริง เห็นไหมฉันเหนือกว่านายแล้วเฟย ถามทำไมเหรอ ไม่แล้วฉันล่ะ ตุ้ย นายอะเหรอ เกลียดเลยก็ว่าได้ เออ ชอบทำให้คนอื่นเสียใจ แล้วก็เอาแต่ใจ คิดว่านิสัยแบบนี้ฉันชอบเหรอเฟรดดี้ ใจร้าย ฉันนะใสๆ แต่ว่าในสายตาฉันนายมันยังเป็นแค่เด็กน้อยเอาแต่ใจ ถึงมันทำให้ฉันปวดหัวแค่ไหน จำโหแค่ไหน นายก็แค่เด็กน้อยเพราะงั้น ฉันจะต้องดูแลเด็กน้อยอย่างนายให้มากกว่าทิ้งอันนะ รุ่นพี่บอนนี่ครับ ผมว่ารุ่นพี่เป็นพวกดูจากภายนอกแล้วเป็นคนเลว แต่ภายในเป็นคนดีครับ ผมเชื่ออย่างนั้น นายนี่มองโลกในแง่ดีจริงๆนะ นั่นสินะครับ ผมน่ะ อยากให้รุ่นพี่สนใจผมบ้าง ขอให้รุ่นพี่เจอคนนั้นเร็วๆนะครับ ผมเป็นกำลังใจให้ แล้วตอนต่อไปใครจะเป็นคนหาล่ะ พี่วันนี้เจอพี่เฟรดดี้กับพี่ไมค์พร้อมกันเลยนี่ <laughs> อันตราย ไม้เป็นคนหาซะ เฮ้ย แต่ว่ายังไม่ได้เลือกเลยนะ อยู่ๆจะให้ฉันเป็นคนหาได้ยังไงอะ จริงอย่างที่คุณไม้บอกแหละ เฟรดดี้ คนที่จะให้หาน่ะ คือคุณนะครับ เฟรดดี้ งั้นมาอันตกลงนะคะ รอบสองเริ่มได้ เอาแล้วนะ 1 2 บอนนี่ ถ้านายทำอะไรไหมตอนอยู่2ต่อ2แล้วก็ พ่อจะเชื่อทิ้งให้ คอยดู นี่คุณไม้ผมมีที่ซ่อนเจ๋งๆอยู่ด้วยล่ะ ไปด้วยกันนะครับ ทำไมถึงรู้สึกแปลกๆ เวลาผ่านไป ทำอะไรนะบอนนี่ ขอโทษครับ พอดีที่มันขยับลำบาก มันแคบอะครับเลยขยับลำบาก ไม่เชื่อเมื่อกี้น่าใจกดฉันแน่ๆยังไม่หยุดอีก นายเป็นอะไรไปอ่ะนี่เหมือนเดิมเลยนะบอนนี่ ก็เปล่านี่ครับ ผมก็เป็นแบบนี้มาตั้งแต่แรกแล้วล่ะ ถ้าคุณกำลังคิดว่าบอนนี่คงแกล้งเราอยู่แน่ๆ ผมบอกไว้เลยนะครับว่าผมเอาจริง ไม่ต้องห่วง ผมไม่รุนแรงเหมือนเฟรดดี้หรอกครับ เฮ้ย คนที่อยู่ใต้โต๊ะนั่นน่ะ ออกมาได้แล้ว เฟรดดี้ เฮ้ย ฉันเตือนแล้วใช่ไหมว่าจะทำอะไรไหมอ่ะ แล้วจะทำอะไรได้ ปากก็บอกจะฉีกหน้าฉัน แล้วจะทำอะไรได้ล่ะ อย่ามัวคำรามเป็นหมีโง่ไปหน่อยเลย ในปี 1987 นายมันก็แค่หมีถือไมค์ไม่สู้หน้าคนเท่านั้นแหละ ไม่กล้าแม้กระทั่งเจอยามคนเก่า และอย่างนี้ บอนนี่แก เลิกไร้สาระสักที ฉันจะบอกอะไรให้นะ ฉันคือฉัน ฉันไม่ใช่สิ่งของที่พวกนายจะแย่งง่ายๆ พวกนายคิดว่าตัวเองเป็นใคร พระเจ้าเหรอ ถึงมาสั่งฉันได้ จำไว้ ฉันไม่ใช่ของใครทั้งนั้น แต่สิ่งฉันเป็นให้กับนายได้ก็คือ คำว่าเพื่อนยังไงล่ะ นั่นสินะ ก็ยังดีกว่าถูกเกลียดนะครับ เท่านี้ก็เป็นเหมือนเดิมแล้วเนาะ ก็ดี แต่ก่อนอื่นฉันขอคุยกับบอนนี่2 ต่อ 2ก่อน ส่วนนายก็ช่วยไปตามของอื่นให้หน่อยนะ ก็ได้ แต่พวกนายห้ามทะเลาะกันอีกนะ ถ้าฉันรู้แล้วก็จบไม่สวยแน่ ครับครับ แล้วนายไม่จะคุยกับฉันเหรอเพื่อน ใช่ มีเรื่องอีกคุยเพียบเลยล่ะเพื่อน เข้าเรื่องเถอะ ฉันสงสัยอยู่ว่าคนที่ตอนแรกจะช่วยฉัน จะเสนอแผนจะช่วยฉันกับไมค์ ทำไมถึงอยู่ๆจะไม่แยกกันดื้อๆอย่างนี้ล่ะ ช่วยอธิบายมาหน่อยสิ บอนนี่ ก็ได้ เดี๋ยวจะบอกให้ทั้งหมด